ตลาดหุ้นไทยอยู่ในภาวะที่เงียบเร็วกว่าปกตินะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้จะมีปัจจัยบวกเข้ามาหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ทั้งในเรื่องของการที่มีการคาดการณ์กันสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าเฟดนั้นน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ หรือแม้กระทั่งการที่เฟดประกาศหยุดทำ คิว อี ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่คุณเควินแฮสเซตนะคะ มีรายชื่อว่าจะเป็นว่าที่ผู้ว่าเฟดคนใหม่ แล้วก็มีนโยบายในการผ่อนคลาย นโยบายการเงินแบบสุดโต่งเนี่ย หรือแม้กระทั่งสัญญาณเตือนอย่าง วิกซ์ Index ที่ย่อตัวลงมาในสัปดาห์นี้ ตลาดหุ้นทั่วโลกเขาขึ้นนะคะ แต่ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยซึม สถานการณ์แบบนี้นักวิเคราะห์บอกว่าอย่าพึ่งใจเย็นๆ โอกาสที่เราจะซึมต่อเนื่องยังมีนะคะ แต่ว่าในระดับที่เป็นแนวรับสำคัญก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จุด รอดูใจเย็นๆนิดนึง รอดูว่ามี volume ไหม มี volume ขายสนับสนุนออกมาหรือเปล่า ถ้าไม่มี ถ้าอยู่แถวๆสามหมื่นแบบนี้ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจไป อาจจะเป็นจังหวะในการที่ย่อแล้วทยอยสะสมก็ได้นะคะ มีธีมหลายธีมทีเดียวที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นไปทำการบ้านรอ แล้วไปรอดูในจุดที่เป็นแนวรับสำคัญนะคะ ส่วนธีมหุ้นที่น่าสนใจจะมีธีมอะไรบ้างติดตามหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้ค่ะ